คลิปนี้จะมารีวิวซุ้มประตูนะครับ ซุ้มประตูที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ก็เริ่มจาก บริเวณเสานะครับ นี่จะใช้ท่อวงหกสิบเทปูนรองพื้นก่อนที่จะเอาเสาตั้งนะครับพอตั้งเสาเสร็จก็ เทปูนโอบทับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอบให้เต็มเลยนะครับลักษณะนี้นะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองเสา ทีนี้ไม้ที่ผมนำมา ทำค้ำข้างบนเนี่ยจะเป็นไม้เรือนะครับเนี่ยตรงนี้ไม้เรือสองข้าง อ่าเป็นไม้เรือที่มันผุเรือไม่ใช้แล้วนะครับเรือเก่าเรือหาปลาเนี่ยนะครับ ก็นำมา แกะแผ่นข้างออกนะครับแล้วก็นำมาแปะ เข้าไปแบบนี้นะครับจะเห็นด้านล่าง แปะเข้าไปสองข้างแคมเรือด้านข้างนะครับเนี่ยนะ เนี่ยเป็นแคมเรือนะครับ นี่สองข้างเลยนะครับแคมเรือ อ่าส่วนข้างบนนะครับก็จะเป็นไม้เศษที่มันเหลืออยู่นะครับในบ้าน น่าจะเป็นไม้อ่าขี้เหล็กนะครับ นะครับไม้ขี้เหล็กก็นำมาตัด ตกแต่งให้สวยงามนะครับแล้วก็ ผมใช้การยึด ยึดง่ายๆนะครับเนี่ย ใช้เป็นเหล็กฉากนะครับ กันตะปูยึดสองด้านเลยนะครับ อ่าสองด้านเลย แบบนี้นะครับทุกอันนะฮะ แค่นี้ผมก็จะได้ซุ้มประตูนะครับขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วนะครับ